ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัตตนาโจดยัตตานัง ปฏิมังเสตมัตตนา โซอัตตคุตโตสติมา สุขังภิกขุวิหาหิสีติ บัดนี้ จักแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาศาสนธรรม ธรรมะคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประดับปัญญาความรอบรู้ความฉลาดในทางธรรม และในการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา เป็นเครื่องอบรมตนให้อยู่ในคุณงามความดีตามหลักธรรม คุณงามความดีจะเกิดมีได้ก็ต้องอาศัยการอบรม คือการฟังคำสอนในทางพระพุทธศาสนา แล้วนำมาปฏิบัติตาม เพราะธรรมนั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนทุกๆคน คนจะดีจะชั่วก็อยู่ที่ธรรม อยู่ที่มีธรรมหรือไม่มีธรรม ถ้าเพียงแต่ศึกษาหาความรู้ให้เกิดขึ้นแล้ว ไม่ได้นำมาประพฤติปฏิบัติ ไม่ได้น้อมนำเข้ามาตรวจมาเทียบดูที่ตนของตน ผลที่จะได้ก็มีเพียงแต่ความรู้ไปตามเรื่องเท่านั้น ไม่ทำให้ตนเลื่อนฐานะให้ยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมได้ ต่อเมื่อได้น้อมนำธรรมนั้นเข้ามาตรวจสอบที่ตน จนเห็นส่วนชั่วแล้วพยายามเลิกละ เห็นส่วนดีแล้วพยายามบำเพ็ญให้ดีเพิ่มขึ้น จึงจะชื่อว่า ได้ถือเอาประโยชน์อันเกิดจากการอบรมการฟังธรรมไว้ได้แท้จริง ส่วนมาก ผู้ศึกษาธรรมะ มักพอใจแต่เพียงให้เกิดความรู้เรื่องของพระพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่ได้น้อมนำเอาธรรมะเข้ามาพิจารณาให้ถึงจิตใจ จึงเป็นเหตุทำให้ ตนไม่สมกับที่มีชื่อว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา บรรดาความชั่วเคยมีอยู่อย่างไร ก็คงมีอยู่อย่างนั้น หรือมีแต่ทวีเพิ่มขึ้น คุณความดีก็มีทางเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นได้ยาก จนเป็นเหตุทำให้ เข้าใจผิดได้ว่าการนับถือพระพุทธศาสนาไม่ได้รับประโยชน์อะไร ไม่ได้เฉลียวใจว่าการนับถือพระพุทธศาสนานั้นต้องปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาด้วย เพราะพระพุทธศาสนาจะอำนวยประโยชน์ให้เฉพาะผู้ที่ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ย่อมเป็นไปตามเหตุ จะให้เกิดผลขึ้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตามธรรมคำสอนจึงเป็นสิ่งสำคัญ การได้ศึกษามีความรู้ แล้วไม่ปฏิบัติตามที่รู้ ย่อมไม่ได้รับประโยชน์ที่แท้จริง ถึงแม้คำสอนจะดีอย่างไร ก็ช่วยผู้ไม่ปฏิบัติตามไม่ได้ พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนั้น เป็นศาสดาผู้เป็นครูชั้นเยี่ยม ไม่มีศาสดาใดเทียมถึง เป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษ อันยอดเยี่ยม เป็นศาสดาผู้สอนเทวดาและมนุษย์ ถึงเช่นนั้น พระองค์ก็ยังทรงมีพระดำรัสว่า ความเพียร ละชั่วบำเพ็ญดี เป็นหน้าที่ที่พวกท่านพึงทำ ตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้น นี้ ก็แสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำเอง ใครทำแทนให้ไม่ได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเป็นของดีของแท้ไม่ใช่ของเทียม ย่อมอำนวยผลให้เกิดแก่ผู้ปฏิบัติได้แท้จริง ผู้ศึกษาธรรมะได้รับความรู้แล้ว จึงควรน้อมเอาธรรมะเข้ามาไว้ในใจ ตรวจสอบพิจารณาดูที่ตนของตนว่าในบัดนี้ ความชั่วอะไรมีอยู่ในตนของตนหรือไม่ ถ้าเห็นว่ามีก็พึงตั้งใจทำความพยายามละให้ลดน้อยลง จนถึงให้หมดสิ้นไป ความดีอะไรมีอยู่หรือไม่ ถ้าเห็นว่ายังไม่มีหรือมีน้อย ก็รีบบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้น หรือให้มีมากยิ่งยิ่งขึ้น การน้อมนำธรรมะเข้ามาตรวจสอบที่ตนนี้เป็นสำคัญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อสอนสาวก ก็ทรงยกตนเป็นที่ตั้ง ดังในพระพุทธภาษิตที่ได้ยกมาเป็นบทเทศนาว่า อัตนาโจดยตานังเป็นอาทิ แปลความว่า จงเตือนตนด้วยตน จงพิจารณาสอบสวนตนด้วยตน ผู้มีสติคุ้มครองตนดีแล้ว ย่อมอยู่เป็นสุขดังนี้ พระพุทธภาษิตนี้ทรงสอนให้เตือนตน ให้พิจารณาสอบสวนตน โดยการน้อมนำธรรมมาสอบดูกับตนนี้ เพราะอะไร เพราะการเตือนตน การพิจารณาสอบสวนตนนั้น เป็นสิ่ง ที่ไม่มีใครอื่นที่จะรู้ดียิ่งกว่าตน คนอื่นจะรู้จะเห็นเรื่องของตนก็เพียงแต่อาการภายนอก คือทางกายเธอทางวาจาเท่านั้น ไม่อาจรู้เห็นเข้าไปถึงภายในจิตใจได้ หรือแม้ทางกายทางวาจา เมื่อไป ทำในไปพูดในที่ลับ คนอื่นก็ไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้ ตนของตนเท่านั้นย่อมรู้เห็นได้ เมื่อพูดโดยตรงตีความดีความชั่วทุกอย่างรวมอยู่ที่ตัวเรานั่นเอง ตนเองเป็นผู้ทำขึ้น ไม่ใช่ผู้อื่นเป็นผู้ทำ และผลของการทำก็ตกอยู่แก่ผู้ทำเอง ทำชั่วผลที่เกิดก็เป็นทุกข์ อย่างต่ำก็ย่อมได้รับการติเตียนนินทาจากผู้อื่น ไม่มีผู้สรรเสริญเยินยอ ขาดความเคารพเชื่อถือ เป็นเหตุให้ได้รับความทุกข์เดือดร้อนกระวนกระวายใจ อย่างสูงขึ้นไป มีผลแรงขึ้นก็ได้รับความทุกข์โทษในปัจจุบัน เช่นถูกเบียดเบียนประทุษร้ายเพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคจึงสอนไว้ว่า ความชั่วไม่ทำเลยดีกว่า เพราะความชั่วย่อมตามเผาผลาญในทีหลัง ทำดีผลดีย่อมเกิดขึ้น เป็นสุขกายสุขใจ เป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร มีผู้ยกย่องสรรเสริญเคารพนับถือ ไม่มีผู้เบียดเบียนประทุษร้าย นำความสุขกายสุขใจมาให้ ทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า พระผู้มีพระภาคจึงทรงแสดงว่า ความดี ทำแล้วดีกว่า เพราะไม่ต้องตามเดือดร้อนในภายหลัง นอกจากนี้ สมเด็จพระผู้มีพระภาค ทรงแสดงไว้เพื่อเตือนใจ แก่เหล่าพุทธสาวกของพระองค์ให้เตือนตนเอง ให้พิจารณาตนเองกัน นั่นก็คือให้พยายามมองดูตัวเองให้มากกว่ามองผู้อื่น เพราะตามปกติ คนเราส่วนมากชอบมองแต่ผู้อื่น ชอบรู้ชอบเห็นแต่เรื่องของคนอื่นเป็นส่วนใหญ่ และที่ชอบมากก็คือเรื่องที่เสียหาย เรื่องที่ไม่ดีไม่งามของคนอื่นทั้งสิ้น คนไหนไม่ดีมีเรื่องเสียหายอย่างไร มีข้อบกพร่องตรงไหนเป็นรู้มองเห็นหมด และสามารถวิพากษ์วิจารณ์หรือนำมานินทาว่ากล่าวได้ทั้งวัน พร้อมทั้งสามารถบอกกล่าวได้ว่าควรจะแก้ข้อบกพร่องเสียหาย นั้นอย่างไรเรื่องนี้ต้องทำอย่างนั้นเรื่องนั้นต้องทำอย่างนี้เป็นต้น กล่าวคือถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นแล้วตนสามารถรู้เห็นได้ดีกว่าเจ้าของเจ้าตัวเขาเสียอีกสามารถชี้ให้เห็นข้อบกพร่องเสียหายและ สามารถแนะนำตักเตือนให้แก้ไขว่าควรจะทำอย่างไรปฏิบัติอย่างไร สามารถบอกได้ละเอียดถี่ถ้วนซึ่งบางขณะดูเหมือนว่า จะเข้าใจตัวคนอื่นดีกว่าเจ้าตัวเขาเสียด้วยซ้ำไป การที่คนเราเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าคนเรามีตาซึ่งตานั้นธรรมชาติสร้างมาก็เพื่อให้มองเห็นและธรรมดาของตานั้นสามารถมองเห็นได้เฉพาะสิ่งที่อยู่ข้างหน้าตาหรือภายนอกตัวเท่านั้น การมองไปเห็นเรื่องของคนอื่นจึงเป็นเรื่องธรรมดาของตาเมื่อมีตาก็ย่อมต้องมองเห็นเป็นธรรมดาไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอันใด แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามิได้ทรงสอนให้ใช้ตาเพื่อมองคนอื่นแล้วนำมาวิพากษ์วิจารณ์ติชมหรือแนะนำตักเตือนให้เขาแก้ไขข้อเสียหายข้อบกพร่องฝ่ายเดียวเท่านั้น แท้จริงแล้วทรงสอนว่าคนเราควรจะให้หันกลับมามองดูตัวเองดูข้อเสียหายดูเรื่องที่ไม่ดีไม่งามหน้าตำหนิของตัวเองดู แล้ววิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง ตักเตือนตัวเองกันดูบ้างจึงจะถูกต้องแท้ที่จริงการมองดูตัวเองให้เห็นตามความเป็นจริงนั้น เป็นเรื่องของผู้ฉลาดผู้เป็นบัณฑิตจะพึงกระทำการมองดูผู้อื่นต้องอาศัยตาเนื้อ หรือคือมังสะจักษุจึงจะเห็นได้ชัดเจนฉันใด การมองดูตัวเองก็ต้องอาศัยตาในคือปัญญาจักษุ หรือญาณจักษุจึงจะเห็นได้ชัดเจนฉันนั้น อันปัญญาจักษุ หรือตาปัญญานั้น เป็นธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนแล้วตั้งแต่เกิดพร้อมกับตาเนื้อ ถ้าคนเราใช้ตาปัญญานี้ให้ถูกทางก็จะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาล โดยเฉพาะใช้มองดูตัวเองมองดูการกระทำของตัวเองมองแม้กระทั่งความคิดของตัวเองทั้งที่เป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วทั้งที่กำลังเป็นไปอยู่ในปัจจุบันว่าถูกต้องผิดพลาดหรือไม่ดีอย่างไร เมื่อคนเราได้หันกลับมามองดูตัวเองก็จะพบเห็นภาพตัวเองรู้จักตัวเองได้ยิ่งขึ้น จะพบว่าตัวเองเป็นเช่นไรมีนิสัยอย่างไร มีข้อเสียหายบกพร่องอย่างไร มีอะไรบ้างที่ต้องแก้ไขปรับปรุงการมองเห็นตัวเองในแง่ที่ถูกต้องอย่างนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามองตัวออกคนที่มองคนอื่นแล้วสามารถกลับมามองดูตัวเองจนออกจนเห็นตัวเองชัดเจนเหมือนมองเห็นคนอื่นนั้นจะต้องเป็นคนมีสติมีความรู้สึกตัวมีความคิดที่จะปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ส่วนผู้ที่ขาดสติหรือที่เรียกว่าประมาทนั้นมักจะไม่มองตัวเองเพราะมีความคิดและความรู้สึกว่าถูกต้องแล้ว ตัวเองดีหมดแล้วไม่มีข้อบกพร่องเสียหายที่จะต้องแก้ไขอีกหรือมีความคิดอยู่เสมอว่าการกระทำก็ดี คำพูดก็ดีความคิดก็ดีของตนนั้นถูกต้องหมดไม่จำต้องฟังคำของใครไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอีกซึ่งเป็นเรื่องตรงข้ามกับ ความจริงโดยสิ้นเชิงเพราะความจริงคนเราย่อมมีข้อบกพร่องผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้น เว้นไว้แต่ว่าจะมองเห็นหรือมองไม่เห็น หรือมองเห็นแล้วจะยอมรับหรือไม่เท่านั้น ผู้ที่ฝังแน่นอยู่กับความคิดว่าตนเองถูกต้องหมดไม่ต้องแก้ไขอะไรนั้นจึงมักไม่มองตัวเองเมื่อไม่มองก็ไม่เห็น เมื่อไม่เห็นก็เลยไม่เข้าใจ ก็เลยเข้าใจคิดว่าตัวเองถูกต้องหมดกลายเป็นบุคคลที่หลงตัวเองทำตามใจตัวเองเป็นคนเจ้าอารมณ์และไม่ยอมรับฟังเหตุผลไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบุคคลผู้ตกอยู่ในลักษณะอย่างนี้ท่านว่าเป็นบุคคลที่น่าสงสารที่สุด บัณฑิตผู้ฉลาดจะมองดูตัวเองสำรวจตัวเองอยู่เสมอ จึงรู้จักตัวเองได้ดี รู้ข้อดีข้อเสียของตัวเองได้ดีเมื่อพบเห็นข้อบกพร่องของตัวเองแล้วก็จะเตือนตัวเองใช้สติยับยั้งการกระทำของตัวเอง ไม่ให้ทัวทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนั้นต่อไป แล้วจะพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดียิ่งเจริญยิ่งขึ้น แม้ว่าจะไม่มีใครตักเตือนไม่มีใครชี้โทษความผิดบกพร่องให้เห็นก็จะพิจารณาเห็นตนด้วยตนเองอยู่เป็นประจำตรงกันข้ามกับบางคนไม่อาจเตือนตนเองได้ต้องมีคนอื่นคอยมาเตือนเสียก่อนต้องให้คนอื่นมาเตือนมาให้สติเสียก่อน จึงจะรู้สึกสำนึกตัว ซึ่งก็ยังนับว่าเป็นคนใช้ได้อยู่ที่ยอมให้คนอื่นเตือนได้ ผิดกับบางคนที่ไม่ยอมเตือนตัวเองไม่ยอมให้คนอื่นเตือน แม้มีคนเตือนก็ไม่ยอมรับฟังใครทั้งสิ้น ประเภทเป็นคนดื้อทีเดียว คนดื้อหรือคนที่ใครเตือนไม่ได้ นอกจากที่อาภัพแล้ว ยังเสื่อมจากประโยชน์มากมายหลายประการที่ควรจะได้ อย่างน้อยก็เสื่อมจากความนิยมชมชอบของคนรอบข้าง เพราะไม่มีใครคบหาสมาคมกับคนดื้อที่เอาแต่ใจตัว ไม่ยอมรับฟังเสียงของใคร สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอนให้เตือนตัวเองก่อน ให้พิจารณาตัวเองก่อน แล้วค่อยเตือนคนอื่น และพิจารณาเรื่องของคนอื่น ลักษณะการเตือนตัวเองและพิจารณาตนเองก็คือ เตือนตนให้อยู่ห่างจากความไม่ดีความเสียหาย เตือนตนเองไม่ให้เข้าใกล้ความชั่ว ป้องกันตัว อย่าให้ทำผิดพลาดเสียหาย เตือนตนที่ผิดพลาดถลำไปทำชั่วทำผิดให้หันกลับ เตือนตัวให้หนีห่างจากการกระทำนั้นเสีย เช่นเตือนตนให้เลิกละอบายมุขอันเป็นบาปทุจริต อันทำให้เสื่อมเสียต่างๆ ป้องกันตัวเองไม่ให้เข้าเกลือกกลั้วกับเรื่องเสียหายนั้นอีก เตือนตนให้มุ่งทำแต่ความดีงาม ความเพิ่มพูนพัฒนาตนเองให้ดี มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป อันใดที่เป็นความดีเป็นความสุจริต ก็เตือนตนให้รีบเร่งแสวงหา เร่งทำให้เกิดให้มีขึ้นในตัว ไม่ให้ความดีความสุจริตนั้นคลาดจากตนไป และความดีความสุจริตอันใดที่ตนเคยมี เคยกระทำเคยประพฤติมาแล้ว ก็เตือนตนให้พยายามรักษาความดีความสุจริตนั้นไว้ต่อไป โดยกระทำและประพฤติปฏิบัติเช่นนั้นอย่างสม่ำเสมอมิให้ขาดตอนลง ลักษณะเช่นนี้จัดว่าเป็นการเตือนตนตามในพระบาลีที่แสดงมานั้น เมื่อบุคคลมองเห็นด้วยตาในคือ ปัญญาอย่างชัดเจนแล้วเตือนตัวเองได้ พิจารณาตนเองได้ พร้อมทั้งแก้ไขข้อบกพร่องของตนเอง พัฒนาตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้เช่นนี้ ได้ชื่อว่าเป็นผู้คุ้มครองตนได้แล้ว กล่าวคือตนสามารถคุ้มครองตัวเองได้แล้ว ผู้คุ้มครองตัวเองได้แล้วก็ย่อมอาศัยตัวเองได้ ไม่ต้องรอให้ใครมาคุ้มครอง ไม่ต้องรอให้ใครมาปกครอง หรือมาสั่งการอย่างนั้นอย่างนี้ เวลามีทุกข์มีโศกก็จะสามารถเตือนใจตัวเอง ให้คลายทุกข์คลายโศกได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องอาศัยไม่ต้องรอให้คนอื่นมาปลอบทุกข์ ปลอบใจทุกโศก เวลามีความผิดหวังในเรื่องต่างๆ หรือถูกดินทาว่าร้าย ก็จะสามารถเตือนใจตัวเองให้หายท้อแท้ หรือหมดกำลังใจได้เอง ไม่ต้องรอให้ใครหรือไม่ต้องมีใครมาปลอบใจมาให้กำลังใจ ผู้เตือนตัวเองได้นั้นย่อมพึ่งตัวเองได้ในเรื่องทุกกรณี ไม่ว่าเรื่องนั้นจะร้ายแรงคอขาดบาดตายขนาดไหน ส่วนผู้ไม่อาจเตือนตัวเองได้ย่อมต้องการกำลังใจต้องการคำปลอบใจของคนอื่นร่ำไป อันหนึ่งผู้ที่เตือนตนเองได้นั้นชื่อว่าเป็นคนมีสติอยู่เสมอ กล่าวคือเป็นคนมีความนึกคิดได้ด้วยตัวเองสามารถบังคับความนึกคิดและอารมณ์ได้ด้วยตัวเองเป็นผู้มีใจมั่นคงไม่หวั่นไหวง่ายเพราะว่ามีสติกำกับอยู่ตัวตลอดเวลาไม่เผลอไผล ไม่ตกเป็นทาสของความคิดและอารมณ์ต่างๆทุกชนิดได้ง่าย ผู้คุ้มครองตนได้แล้วและมีสติอยู่เสมอ ย่อมได้รับประโยชน์หรืออานิสงส์ทั้งสองทางคือทั้งทางโลกและทางธรรมประโยชน์ในทางโลกก็คือย่อมประสบความสำเร็จในวิถีชีวิตไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเล่าเรียนการทำมาหากินการประกอบอาชีพต่างๆเพราะผู้เตือนตนเองพิจารณาตนเองอยู่เสมอย่อมสามารถพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าทันโลกทันเหตุการณ์ได้ทุกเวลา ทั้งจะมีความกระตือรือร้นในอันที่จะปรับปรุงแก้ไขตนเองเพื่อให้เข้ากับโลกปัจจุบันได้เสมอประโยชน์อีกทางหนึ่งที่ผู้เตือนตนเองจะพึงได้รับคือประโยชน์ทางธรรมกล่าวคือผู้เตือนตนเองพิจารณาตนเองได้นั้น ย่อมจะนำตนเองให้หันเข้าหาความดีงามด้วยการปฏิบัติธรรมระดับสูงระดับต่างๆสูงขึ้นไปตามลำดับตั้งแต่ทานไปจนถึงกระทั่งศีลและภาวนาในที่สุด เมื่อประพฤติตามธรรมก็ย่อมได้รับ ผลตามสมควรแก่การปฏิบัติ ซึ่งผลทั้งสองประการนี้รวมอยู่ในอานิสงส์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าจักอยู่เป็นสุขกล่าวคือจักมีความสุขในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ดังพระพุทธพจน์ที่ตรัสไว้เบื้องต้นว่า จงเตือนตนด้วยตนจงพิจารณาสอบสวนตนด้วยตน ผู้มีสติคุ้มครองตนดีแล้วย่อมอยู่เป็นสุขตามที่ได้พรรณนามานี้ พอสรุปประเด็นพระพุทธประสงค์ได้ว่าพระองค์ทรงเชิญชวนเราทั้งหลายผู้เป็นพุทธสาวกให้มาบำเพ็ญตนตามพระดำรัสนั้นกันบ้างกล่าวคือท่านที่เคยมองดูคนอื่นเคยสอนเคยเตือนคนอื่นมามากแล้ว ลองย้อนกลับมามองดูตัวเองสอนตัวเองเตือนตัวเองกันดูบ้าง ท่านที่เคยเห็นแต่เรื่องที่เสียหายเรื่องที่ไม่ดีไม่งามของผู้อื่นแล้วตำหนิติเตียนเขากันมามากแล้วก็มาพิจารณาดูตัวเองดูเรื่องของตัวเองที่เสียหาย ไม่ดีไม่งามน่าตำหนิติเตียน ของตัวเองดูบ้าง หรือท่านที่เคยชี้ข้อบกพร่องผิดพลาดและเคยให้คำแนะนำให้คนอื่นเดินตามทางที่ถูกที่ควรมามากแล้ว ก็ลองมาชี้ข้อบกพร่องผิดพลาดและแนะนำตัวเอง ให้เดินไปตามทางที่ถูกที่ควรบ้าง เพื่อจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ฉลาดเป็นบัณฑิตสมกับที่พระพุทธองค์ตรัสยกย่องไว้ และจะได้ผลคือสามารถคุ้มครองตนได้และมีสติทุกเมื่อ อันจะเป็นเหตุนำไปพบกับความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ตามพระบาลีพุทธพจน์ที่ได้ขยายความมา แสดงพระธรรมเทศนาพอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัฏฐิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง